โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเลี้ยงเจ้าลูกอัลโลกันนะซึ่งผมผสมมาแล้วนะแต่ว่าผมไม่รู้วิธีการใช้เอผมก็เลยไม่ใช้แอร์ ผมก็จะใช้เตาเผาแทนนะเหี้ย มันเป็นอะไรที่แบบซบมากก็ไม่เป็นไร ซึ่งผมก็จะทำการผสมพันธุ์ตัวใหม่ให้ดูนะ ผมก็เลยที่ผมตั้งชื่อนะเพราะว่าตั้งชื่อตัวพ่อตัวแม่กันแล้วผมจะให้คอมเมนต์นะครับก็จะให้ตั้งชื่อสองตัวลูกว่าอะไรดีนะ สัปดาห์หน้าผมจะมาตั้งชื่อให้ดูก่อน ไม่ค่อยรู้เป็นอะไรนะ มุกไหลบ่อย ซึ่งก็เสียงแหบนิดนึงก็ไม่ได้กินน้ำอะไรไม่ได้ป่วยแค่อะไรหรอกแค่หิวน้ำ ตัวนี้ชื่อเชอรี่เพิ่งจับมาใหม่ เข้ามาได้ เปิดหน่อย บางทีมันก็แคบจนเกินไปนะเนี่ย เดี๋ยวขยายขึ้นมาหน่อย แต่ตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์ไม่ได้ เพราะว่าเข้าไปไม่ได้อะ บางทีมันก็ดูลึกเกินไปนะ ตอนนี้มันเหลือเป็นช่องว่างซึ่งสามารถได้นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอตัดไม้ทำลายป่าแป๊บนึงนะ รู้นะว่าการทำลาย ป่าทำลายไม้มันไม่ดีแต่ก็ต้องทำมาเนี่ยเป็นในเกมมันก็จะซีเรียสเลย โอเคเดี๋ยวทำใหม่แป๊บหนึ่ง ลื้อออกหมดเลยนี่ โอ้ my god นี่ โอ้ตอนนี้หนักนี่ โอ้เดี๋ยวเอา gateway ก่อน โอเคไดโนเสาร์ gateway อันนี้เป็นไม้ ผัก โอ้ยโหหนักเนี่ย อือ เอาสักสี่แล้วกัน 1 2 3 4ไปก่อน1 2 3 โอเคอันนี้มันก็ใหญ่เกินไป แต่บ่เป็นไร ขอแค่เข้าได้ก็พอ โอเคตอนนี้เข้าได้แล้วแต่มันจะเหลือเกินนิดนึงอ่ะ โอเคปีโป้ level up up damage ไป เข้าไปหาเชอรี่หรือปีโป้ โอเคเข้ามาทั้งสองแล้ว แล้วก็จะทำล็อก อีก ตอนนี้ขุดหินก่อนนะครับผม ขอเอาประตูไม้มาล็อกก่อนนะครับผม นะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าขาดเยอะนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว คราฟใหม่ได้ โอเค เดี๋ยวก็ขุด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  ขุดกันเข้าไปนี่ ขุดเนื้อเนื้อหน่อยหนู โอ้ยไม่อยากพูดเนื้อนะครับผม มันเหนือจนเกินไปเลย โอเคแล้วก็ขาด อ๋อแล้วครับ อ๋อครับ อ๋อ traditional หนูหายไปไหนอ๋อลืมไปอยู่ตรงนี้ นี่นะครับเป็นเด็กที่เพิ่งเกิดมานะครับเดี๋ยวมันก็โตแล้ว ได้ยากนะครับ บวกเลย 300% แต่ส่วนใหญ่จะได้รูปหัวนะครับซึ่งมันง่ายมากแค่ให้รูปหัวแต่บางครั้งมันอาจจะได้ยากก็ได้ ฟาร์มไม้หน่อย เทอริซิโนหนูเป็นสายฟาร์มอยู่แล้วลูก หนูไม่ต้องอู้งานยังไงหนูก็ได้ฟาร์มอยู่แล้ว วิว โอเคค่ะแคทนี่ใช้บันโตรก็ได้นะ บันโตร ฟึบ หาย ฟึบหาย ฟึบไม่หาย หางไม่ถึง เมื่อกี้จะกำลังจะพูดคำว่าแขนอยู่แล้ว ว้าว ว้าเจ็บนะเนี่ยลูก โอเคแล้วก็ขุดหินเข้าไปนะครับผม ขอตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยกันโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม Wandering แล้ว Wandering โอเคนะคะเหมือนกับว่ามันผสมมันไปแล้วซึ่งเราก็ต้องรอ โอ้โห1 วันเต็มๆโอเคงั้นคลิปนี้ เอาเป็นว่าเลี้ยงแทนนะครับผม ทุกคนอาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันผสมพันธุ์ไปแล้วเพราะฉะนั้น <sighs> รออีก1 วันนะครับผมพรุ่งนี้แน่ๆ พรุ่งนี้ได้ทำแน่ๆ โอเคเดี๋ยวจะยังไม่ปล่อยมันไปนะ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องอย่างนี้ต่อ โอเคตอนนี้ไปดู ตัวลูกกันเถอะครับผม ตัวลูกก็ได้อินปรินแล้วนะครับผม นี่ตัวสูงแล้วเนี่ย ถ้าได้อินปรินเยอะมันน่าจะเร็วขึ้นดีนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะ เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับตัวไดโนเสาร์ที่เป็นตัวลูกนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่โตเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนรู้นะคะว่าอินปรินมันคืออะไรก็ช่วยบอกด้วยนะครับผมจะได้รู้เรื่องขึ้นนะครับผมนะ ใช่ไหม ไม่น่ากินอาหารแล้วเนี่ยป้อนหน่อย โอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอเอาตัวพ่อและตัวมี่ออกมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันติดอยู่ในนั้นกันตายกันแน่นอนนะครับ ตรงนี้แคบซะด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันใหญ่นะครับผมก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ลูกผมเองกำลังจะโตแล้วนะ ก็เลยพามาดูลูกเลย นี่ปีโป้มานี่เร็วปีโป้ พ่อมี ลูกนะเดี๋ยวเอาน้ำมาก่อน นี่นะอยู่พร้อมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตือ แล้วก็จะได้ไปออกตาด้วยกันแต่นกนี่ไม่เกี่ยว มันจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ขอตัดไปเลยนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าลูกอัลโลก็ ใกล้โตเต็มวัยแล้วนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับข่าวดีก็คือมันใกล้โตเต็มวัยแล้วนะครับผม คือมันก็ใกล้โตเต็มวัยแล้วนะครับก็นี่นะครับนี่ครับโตเต็มวัยแล้วนะครับผมเป็นเพศเมียนะครับ female นะ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ดูก่อนนะครับ โอเคนะคะเดี๋ยวผมซื้ออานก่อนนะครับ ซื้ออานนะซื้ออาน โอเคนะครับแล้วก็ซื้ออานเลยครับนี่อานอันโลนะครับผมซื้อไปเลยนะ ไปก่อนนะครับผมก็ซื้ออานนะครับผม คือตอนนี้ซื้ออานได้แล้วครับผม เสร็จแล้วครับ ก็จะใส่เป็นอานไปนะครับผมแล้วก็ผมแอมเบอร์ซึ่งผมนะครับ ซึ่งตอนนี้มัน ก็เดี๋ยวต้องย้อมสีนะเพราะว่าผมนะขอตัดเป็นตอนที่ย้อมสีเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมคือผมจะบอกอย่างนี้นะครับคืออันนี้ผมเลี้ยงไปแล้วนะก็คือ อันนี้ผมลืมถ่ายตอนที่มัน ตอนที่มันยังไม่ได้ออกมาฟักนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวก็จะฟักนะครับผม นะ คือค่าพลังก็ออกมาดีนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับผมว่า ไอหลอดตรง หลอดด้านบนอ่ะมันคืออะไรนะครับผมหลอดด้านบนตรงมุมตรงนี้นะครับผมไอ้มุมอ่ะตรงมุมนะครับที่มันมี damage นะครับแล้วก็ infin นะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ว่ามันคืออะไรช่วยบอกด้วยนะครับผมซึ่งผมก็นี่มาภาคเสือเหลืองเพราะว่าไออันนี้มันไม่มีเสือนะตอนช่วงนี้มันไม่มีเสือ ก็ ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผมก็ คิดว่ามันเนี่ยหลอดตรงนี้มันเป็นคืออะไรนะครับผมช่วยบอกด้วยนะครับไอหลอด ที่แบบมันแบบไปจิ๊ดจิ๊ดตรงนั้นอ่ะมันคืออะไรครับช่วยบอกกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้นะ ที่ครับเอาไปเลเวลเลยนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยออกมาแล้วดีนะครับผมเลยนะ โอเคเดี๋ยวจะพาตัวนี้ออกไปเดินเล่นนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่า damage ก็ขึ้นดีนะครับผมแต่ว่า ผมมี เตือนนะครับก็คือ
ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการผสมพันธุ์นะครับผมซึ่งตัว ลูกตัวนั้นนะครับได้ทำการย้อมสีเสร็จแล้วนะครับผม นะซึ่ง ก็ฝูงอัลโลก็จะมี5ตัวนะครับผมตอนนี้ผม ตั้งไว้นะครับผม ซึ่งก็ต้องรออีกนานนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ออกมาเป็นตัวเพศอะไรนะครับ Stop เฮ้ยก็ว่าแล้วว่าทำไมมันไม่เดินไปไหนเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ผสมพันธุ์นะครับผม บวกลึงเลยนะครับผม นี่ไงครับผมไข่ เดี๋ยวไป วางก่อนนะครับผม ไม่สิเดี๋ยวค่อยนี่กันนะครับผม ใครอยากให้ ฟักไข่นะครับผม ติดตาม EP หน้านะครับผมขอสัก20ไลค์นะครับผมถ้าไม่ถึง20ไลค์ผมก็จะไม่ฟักไข่นะ โอเคไหมครับผม ซึ่ง ถ้าทุกคนอยากจะรู้นะว่าผมมีไข่เท่าไหร่ นี่คือไข่ไดโนเสาร์ที่ผมเก็บไว้นะครับเอาไว้ทำกิบเบิล นี่ โอเคเดี๋ยวขอตัดจบไปเลยนะครับผมบุยบุยเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับลืมตัวลูกเลยนะครับ เดี๋ยวมา test ค่าพลังกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนะ ไม่สิคือให้ดูดีเลยดีแล้วปิดประตู เปิดออกดูโอเคมา ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะ นี่นะครับผมนี่ออกมาเป็นตัวเมียนะครับผมตัวลูกนะ นี่นะครับยาวไว้ใช้ได้เลยนะครับผม damage ก็702นะครับผม damage ค่อนข้างที่จะมาดีนะครับ โอเค จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับผม bye bye ค่ะ